เอ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นเจอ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  เฉียเอ้ย
ยิง cover ไว้ยิง
อืม
cover ไว้
ปิดหน้าไปแล้ว เข้าไปไม่ได้วะหนู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเล่นอยู่ตรงนั้นแหละเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่ดึงได้พี่ดึงได้พี่ดึงได้ มันต้องดึงเพื่อนมันเว้ยมันต้องมันต้องดึงเพื่อนมันเว้ย
สวยสวยสวย เปิดศึกกันแล้วเปิดศึกกันแล้ว อุ้ย มาแล้วนะมาแล้วนะ
เออ ตาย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  ชี้อ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ยังไม่หมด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 
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดหลังเข้า เชี่ยเฮียนี่โหดจังวะ
เอ้า แม่งเอ้ย
อยู่ไหนวะ
หลังหลังต้นไม้อ่ะ
ตาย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 
สวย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 ยังโหดอ่ะ
พี่มันโหดอยู่แล้วนะ